โอเค สวัสดีครับผมนะครับพบกับผมนะครับ Neptuna and Nook นะครับ วันนี้นะครับก็มาแหวกแนวนิดนึงนะครับ วันนี้มาแหวกแนวของเป็น
Welcome.
คราวนี้เป็นอ่า
And win on
League of Legends นะครับ ในเวอร์ชันของ Wild Rift นะฮะสิ่งที่ทุกคนเนี่ย สิ่งที่ทุกคนนะฮะรอคอยนะครับก็คือ League of Legends Wild Rift นั่นเองนะครับ อันนี้ก็มีคนให้ลิงก์มานะครับ แล้วก็ผมไปเสือกโหลดได้ซะงั้นนะจ๊ะ โอเค นะ ก็มีคนให้ลิงก์มานะครับ แล้วผมก็ไปโหลดเนี่ย แล้วมันก็เล่นได้นะฮะ เล่นได้ก่อนเขาวันหนึ่งอะ โคตรเอาอะนะฮะ ก็ขออภัยคนที่อิจฉาด้วยนะครับ อ่า แน่นอนว่าการเล่นของเกมนี้นะไม่ยากนะครับ ก็จะมี Nexus นะ แต่ว่ามันจะเปลี่ยนไปจากเขาก็คือมันไม่มี Inhibitor นั่นเองนะครับ
Use gold to purchase items and greatly increase
อ่า แพงเลยเนี่ย
marksman
ก็จะเล่นแบบมั่วๆแล้วกันนะครับ
the duo.
ผมก็เล่น ผมก็เล่นไม่เก่งนะฮะ เล่นไม่เก่งนะ ก็ต้องขออภัยนะ อย่างจริงเนี่ยเราก็เป็น เอ ดี ซี นะฮะ ในเราก็ไปเลนล่างอยู่แล้วนะ ผมคิดว่า แต่ว่ามันจะมีบางเกมมันจะเป็น อ่า ผมคิดว่าเป็น duo lane นะ เอ้ยไม่ใช่ duo lane แล้ววะ mirror นะฮะ มันจะมีบางทีว่าไอแชมเปี้ยนอย่างเรามันต้องไปบนนะฮะ มีภารกิจได้ไหมเนี่ย ผมรำคาญตรงนั้นมากเลยอะ
Minions provide gold and experience.
อ่ะ
Dealing the killing blow earns extra gold.
ไป เราบวกกัน ปุ่งเขาให้
Blood. You have slain an enemy. Enemy slain. Double kill. Double kill.
มันก็ง่ายอยู่แล้วครับ <laughs> ตอนเนี้ย
Slain. You, you have slain an enemy.
นะ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดเบต้านะครับ นะ ไม่ต้องไปสงสัยนะฮะ มันไม่มีผมตีป้อมเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตีป้อม เออ
Turret destroyed.
ปกติผมก็เมนตัวนี้นะครับ ในคอมนะ ผมเมนตัวนี้นะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผมเล่นประมาณได้ได้ดีนะ ก็ประมาณว่า โอเค ก่อนกลับก็
Ally slain.
อ่าดูงี้ได้นะ ก็ไปเลย ไปเลย
Slain.
ไปเลย
You are on a rampage.
You are on the rampage นะ ก็เหมือนเสียงประกาศเก่านะ มันจะมี You are on the rampage นะฮะ
You are unstoppable.
ร้านมีไม่ได้สักตัวเลยอ่ะ โคตรเอาอ่ะ
You are dominating. Enemy slain.
ไม่มีการ
You are godlike.
อ่าอันนี้ก็เอามาให้ดูแบบเล่นๆนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะผมคิดว่าออกกดผิด <laughs> ไปกดโกด
Screaming without me.
อ่า เกมนี้ต้อง อ่า ต้องซื้อของนะ เวลากลับบ้านต้องกลับบ้านก่อนก่อนที่จะซื้อของนะ ของชิ้นแรกผมจะออกเอ่อของจริงนะ จะออกไอ้นี่ก่อน
Ally slain. Enemy slain.
แล้วก็อันนี้ แล้วก็อะไรดี ตอนนั้นน่าจะมี Storm Laser ไหม
Enemy slain.
ไม่ใช่ ผมคิดว่ามันน่าจะมี ไม่มีเหรอโอ้ยไม่มีนะอ้าวรองเท้าอ่ะอ๋อมีรองเท้าดูดเลือดด้วยนะครับโอ้โหอ่ะงั้นเดี๋ยวผมเอา pre-order มี pre-order ด้วยนะครับ
Ally slain.
Stand for Jinx.
Enemy double kill.
เอา
Ally slain.
เอาแจกนะ <laughs> บัตรเราแจกแล้วนะ เดี๋ยวเราไปช่วยเลนอื่นกันไป ผมไม่อยากทำอะไรแอนนี่เลยอะไปเดี๋ยวไปทำอะไร โอ้โห บอทนะ ดูบอทนะครับโอ้โห บอทนะโคตรเอา เอาตาย เอาเอาตายเปล่า ไม่ตายด้วยนะครับ โชคดีไปไหนเนี่ยรอก่อน ผมคิดว่ามันน่าจะบวกกันแล้ว ดู ผมจะเข้าไปบุกหลังนะ
Ally slain. You are legendary. Double kill.
Where was I?
You are legendary.
ก็เล่นไม่ถนัดนะ
Double kill.
เฮ้ย ตีเร็วมาก
Enemy slain.
อ่า อันเนี้ย คือของในเกมเนี้ยปกตินะ ใน
What if I had a gun?
ปกติในโบบ้าในโทรศัพท์เนี่ยจะสามารถซื้อของได้เลยนะครับ
You are legendary.
จะสามารถซื้อของได้เลยนะครับ
Enemy slain. Double kill.
โอ้โห
You are
เป็นบอทนะ
inhibitor. Enemy nexus is exposed.
ผมคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยมันน่าจะเป็น
Victory.
Tower Inhibitor มั้ย
Ally slain. Enemy double kill.
โอ้
Ally slain. You are legendary. Double kill. You are legendary.
I'm trying to care. Everybody?
You are legendary. Double kill.
You are legendary. Triple kill.
แพนต้าเปล่าแพนต้าเปล่า
Legendary.
<laughs>
Quadra kill.
อาลิอาลิ
Legendary.
โอเคครับ
Kill. You are
แค่แค่แค่บอทผมก็ดีใจนะฮะ <laughs> อะไรวะเก่งแต่กับบอทโคตรโคตรแย่อะดูดิเก่งแต่กับบอทนะฮะ
Legendary kill.
อ่ะมี Legendary Kill ด้วยนะครับ ปั๊มคิวก่อน ปั๊มคิวก่อน
Legendary kill. Legendary kill. Legendary.
ก็ก็จะมีแต่ Legendary Kill นะฮะ อ้าวไม่ตายเหรอ
Legendary kill. You are legendary.
อ่าอันนี้คือการเล่นของจริงนะ ในคอมกับในโทรศัพท์มันก็จะเหมือนกันนะ การเล่นจริงนะ
You are legendary. Double kill.
แต่ว่าจริงๆการเล่นของจริงมันไม่ได้เล่นแบบนี้นะครับ มันจะต้องมีการแบบนี้อีก ปาจรวดไปนะฮะ อ้าว จบเปล่าจบเปล่า เออจบเถอะเออ ก็เอามาให้ดูแบบคร่าวๆนะ เท่าที่ดูมาเนี่ยแรงมันน่าจะเล่นได้ตรงเวลสิบนะฮะคิดว่า
My heart and sword always for Demacia.
ก็เอามาให้ดูแค่นี้นะครับ ก็เอามาให้ดูแค่นี้นะครับโอ้ยอาริ
No one will stand
อาริเดี๋ยวของชอบเลย ยิ่งชุด อ่า เข้าใจให้ผมเล่นต่อนะฮะ เอาระดับกลางได้ปะ นี่ดูดูนะฮะ อ่ะค่อยเล่น โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกันอีกตาหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้ามันเงี้ย ดูดิ อันนี้เป็นตอนเลือกตัวนะครับ ผมคิดว่าไอ้ห้าตัวตรงนี้มันเป็นบอทนะ เดี๋ยวเราเล่นจริงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่น อ่า เล่นอาริกันนะครับ
Don't you trust me?
ก็ skin ก็จะมีแค่นี้ฟอกไฟนะฮะ จริงๆมันมีอีกนะ อ่า rune ที่จะใช้นะ ผมไม่รู้ว่า rune เกมนี้เป็นไงนะ ก็เริ่มไปมั่วๆก่อนนะ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย ผมบอกเลยนะว่าทำมาดีมากนะครับ ผมบอกเลย ดูสิ ผมอยากจะเปลี่ยนชื่อมากเลย ผมไม่ได้ชื่อนุกหนึ่ง <laughs> ก็ปกตินะ ก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ ผมชอบ Wild Rift ผมบอกเลย มันเป็นมันยิ่งผมไม่อยากจะเปรียบเทียบนะ ผมบอกเลย Wild Rift นี่มันดีจริงๆเขาทำมาดีมาก คือผมคิดว่าผมผมเชื่อว่าหลายๆคนที่รอนะครับ ก็จะคุ้ม มาก
You are on the mirrored side of the map.
ผมเชื่อ
The lanes are swapped.
อ่าได้เป็นแผนที่แผนที่กลับด้านนะ
Welcome,
ครับ
Wild Rift.
อ่าโอเคเลนถูก สลับนะฮะ
Minions have spawned.
โอเคครับ ซึ่งผมปกติผมก็เล่นอารีนะ ก็จะไป กลางอยู่แล้วนะ
Shall we?
ไม่ซื้อของหรอก <laughs> โอเค เดี๋ยวของแรกมันไม่มีปกติมันจะมีโดเรนเบดเอ้ยโดเรนลิงนะฮะ มันไม่มีใช่ไหม อ่า ของชิ้นแรกแล้วก็จะเอาลูเดนก่อนเลย
How tempting.
นะครับ ไม่ใช่รูนี้เป็นเลนโซโล่เหรอวะ <laughs> อ่า ก็เกมนี้ก็จะมีหวาดด้วยนะครับ เออ แอนนี่ตัวนี้นะครับ มัน skill แรกนะ ไอที่มันติดตามนะครับ เป็น skill แรกนะครับ
First blood. Enemy slain. Enemy slain.
Let's have some real fun.
ก็ skill ของอาลีนะ ก็จะทำความเสียหายนะ เวลามันขาไปเนี่ย ขาไปเสียหายเวทนะ แต่ขากลับจะเป็นเสียหายจริงนะ ส่วน skill สองที่ผมออกมาเอ้าไม่โดน <laughs> ส่วน skill สองที่ผมออกมาเนี่ย มันจะบังมันจะบังคับไปโดนนะเนี่ยเห็นป่ะ แล้วก็เอา ignite ไปใส่มันได้เลยนะครับ
You have slain an enemy.
เห็นไหม ส่วน skill สามเนี่ยเป็น skill ซี ซีนะครับ skill สามเป็น skill ซี ซี นะครับ จะ charm นะ ให้มันมาหาเรานะ แล้วก็ skill จะแรงขึ้นนะครับ น่าจะยี่สิบมั้ง
Three.
ถ้าในคอมมายี่สิบ แต่ผมแต่ในโทรศัพท์ผมไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ ผมไม่รู้ว่ามันยังเป็น ยี่สิบอยู่ไหม อ่าลองดู เห็นไหมแรงขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โอ้โอ้มึงอย่าฆ่ากู อ่าเข้าไป
They're mine now.
เออ ตายไป
Have slain an enemy.
นะฮะ ผมคิดว่า
Rampage.
คือผมคิดว่าบอทเกมเนี้ย มันเป็นบอทบทนำใช่ไหมที่เข้ามา แล้วก็น่าจะเป็นบอทบอทที่ง่ายมาก นะ ก็ไม่ได้ยากนะ
Have some
แต่ถ้าไปเล่นกับคนอะยากเหี้ยๆเลยนะครับ
fun.
<laughs> เอา ไม่โดนนะฮะ ลม โอเคกลับบ้านนะไปเอาของนะครับ เออลูเดนมันสองพันห้านี่ เห็นไหมครับ มันจะสร้างความเสียหายจริงนะโอ้
Hold back.
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรอ skill ผม cooldown ยีนะฮะยีนะฮะยีนะฮะ เอา
You are on a killing spree. Unstoppable. Enemy slain.
เอากูตายกูตาย
Enemy slain. Ally slain.
ก็อาลีตัวนี้นะครับ เป็น mage assassin นะครับ นะเดี๋ยวผมขอลองเสียงเสียงดวงดีกว่า แต่เรามาเสี่ยงดวงกันนะอ่าไปปักวัดก่อน
Tell me a secret.
ลองดู เอาไม่ตายด้วยโคตรเอา
Mine now.
นะฮะ ไม่กลับด้วยไหมขี้เกียจกลับ โอเคก็ปล่อยให้มันดันเลนไปก็แล้วกันนะครับส่วนเราก็จะกลับบ้านนะเพราะของเราได้แล้วนะครับ
Enemy slain.
อ่า ของแรกที่จะออกนะก็คือเนี่ยลูเดนนะฮะตัวนี้เนี่ยคือมันดีมากเออของชิ้นนี้คืออะไรเนี่ย
I know what they desire.
Dominating.
ต่อไปรองเท้านะอย่างที่มันบอกนะรองเท้า อ่ารองเท้า เป็นรองเท้า
Double Godlike.
เกาะคูดาวเอาไม่มีเจาะเวทเหรอ อ่ะผมคิดว่าเดี๋ยวผมเอา
The dragon has spawned.
ไอ้นี่ดีกว่ารองเท้าต้านเวทนะครับผม
Don't hold back.
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นของเสริมใช่ไหม มันจะมี Protobelt อ่ะ Protobelt อันนี้ Protobelt ก็จะเป็นสามารถกดใช้ได้นะครับ Protobelt กดใช้ได้
You are on
เออเอามาเอาคิวมาลาดบอทนะฮะโคตรเลวนะฮะ
Enemy slain.
สุดอะ
Playtime's over. Don't hold back.
อ่า อ่ามันมี skill กดใช้ด้วยเดี๋ยวผมขอดูก่อน อ๋อเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ด้วยโอ้โหโคตรเอา
Bottom turret is under attack.
No one will stand in my way.
เงา
You're unstoppable.
อ่า
Enemy slain.
ก็อันเนี้ยคือรูปแบบการเล่นของ Wild Rift นะ ก็มาดูกันเรื่อยๆนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ
Don't hold back.
ก็เปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เกมจบไวขึ้นนะครับ คิดว่าตอนให้เพิ่งห้านาทีเองนะ
Legendary.
เออรวมรวมนะโอ้ยโอ้ยไปละ
How tempting.
<laughs> เหลิงนะฮะมีการเหลิงนะครับ
Killing spree.
โอเค อ่าเดี๋ยวเอาโพโตเบลนะฮะ
The Rift Herald.
ก็เป็น skill กดใช้นะครับ skill นี้ อ่า ต่อไปเนี่ยก็เป็นไอ้นี่เลยนะ เป็นโมเลโลเอาโมเลโลที่ทำอะไรได้นะพี่นุกนะโมเลโลตัวนี้นะครับ ของชิ้นที่ผมจะออกเนี่ยคือมันตัดเลือด อ่า ก็ถ้าใน L เนี่ยเราก็ต้องตัดเลือดอยู่แล้วนะ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ มานี่ก่อน
Real fun.
อ่ะเอา <laughs> ไม่มีใครเห็นนะครับเมื่อกี้นะ กดผิด ผมตื่นเต้นมากนะ เวลาเล่น Wild Rift เนี้ย คือผมคิดว่าเป็นเกม MOBA ที่ผมอยากเล่นสุดแล้วเนี่ย
Playtime's over.
MOBA League ผมก็ยังไม่แทบไม่อยากจะแตะเลยนะครับ
Destroyed.
Tell me a
เดี๋ยวเราไป gank lane อื่นนะครับ เดี๋ยวเขาบ่นนะ กลางไม่ gank นะ กลางของเกมนี้เนี่ยเราจะ
Let's have some real fun. Indulge me.
ทำอะไรกู ชิบหายละ ชิบหายละ นะ ก็อย่าเอาไปทำตามนะความเหลือของผมนะ ขอคิวหน่อย ไม่ได้ด้วย
Rampage.
<laughs> โดนหมีอีก ดูความรักของผมนะ ทุกคนก็อย่าเอาไปทำตามนะครับ ขอหน่อย ขอบคุณครับ ความรักของผมก็ทุกคนก็อย่าเอาไปทำตามนะครับ มันไม่ดีนะครับ
Unstoppable.
Have some real fun.
Legendary.
Indulge me.
รีบจบไปเดี๋ยวผมจะได้จบคลิป <laughs> ผมได้คิวปะไม่ได้ด้วย <laughs> โคตรเอาอุ้ยตกใจฟิลล่านะฮะ
Don't
โอเคเนี่ยเราก็กลับบ้านได้แล้วนะครับ ก็กลับเลยนะ พอหลังจากของชิ้นนี้เสร็จเนี่ยก็ เออมีของชิ้นใหม่ใช่ไหม
desire.
เอ่อของชิ้นไหนอะของชิ้นเนี้ย ขอดูก่อน คือใน L มันไม่มีนะครับของชิ้นนี้นะ
Your team has slain the dragon.
อ๋อลด cooldown นะ มี passive ด้วยอ่ะมาซื้อเลยนะ pre-order
How tempting.
แล้วก็เราสามารถอัปเกรดให้เป็นสแกนได้นะวาดตรงนี้นะครับวาดตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มวิสัยทัศน์นะ
Unstoppable.
ก็เปิด map ได้นะฮะ เปิด map นะ เปิด map เผื่อแบบป่าจะแก๊งนะครับ
Enemy turret destroyed. Turret lost.
Don't hold back.
ไปรีบตีกัน
Dominating.
ผมอยากจบคลิปแล้วเนี่ยผมเครื่องผมร้อนนะฮะ
Double kill. Godlike.
ก็ผมเห็นว่ามันอุ้ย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 เราไม่มีใครไปกันล่างเลยนะครับ
You
กอด
godlike.
นะแหลกนะครับ มีแหลกด้วยนะครับ
Enemy turret destroyed.
ผมว่าเขาเขียนไม่ครบใช่ไหม ถูกส่งอด้วย เขาเขียนถูกส่งอนะฮะ
They're mine now. Tell me a secret.
Legendary. Double kill.
กูมาทำไมเนี่ย
Legendary.
เออ
It's too late for mercy.
Enemy turret destroyed.
ก็ถ้าใครสนใจนะ เดี๋ยวผมอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เผื่อเผื่อโหลดได้นะครับ
Let's have some real fun.
ไม่โดยละ
Indulge me.
อ่ะๆดันกูออกนี่
Dominating.
โอ้ยเอาอีกแล้ว
You're legendary. Double kill.
เล่นมั่วมากอะผมเล่นโมบ้าไม่ถนัดนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ การมั่วตรงนี้ของผมนะฮะผมผมเชื่อว่ามันจะต้องมีเมนอาริมาดูแหละ ผมคิดว่าคนเมนน่าจะแบบ
Have some
อึดอัดใจ
fun.
<laughs> ก็ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะ ผมเล่นประเภท โมบ้า แบบนี้ไม่เก่งนะครับ
How tempting.
แต่ในคอมเนี่ยแม่งเหมือน pro player มาเองนะครับ แต่ประเภทโทรศัพท์เดี๋ยวผมเล่นไม่ได้นะฮะผมเล่นไม่เป็นเล่นไม่เก่งนะครับนะขออภัยทุกคนตรงนี้ด้วยนะฮะเรื่องนี้ ก็กลับเลยนะครับ
Team has slain Baron Nashor.
อ่า บารอนแม่งอยู่ตรงนี้นะ
I know what they desire.
อ๋ออ๋อมันมีหมวกตรงนี้ด้วย
Don't hold back.
Godlike.
ดีมากเลยเกมนี้ บอกเลย
Dominating.
ก็คิดผมคิดว่าน่าจะเปิดบริการให้เล่นแบบร่วมกันนะ ก็คือพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าผมเล่นได้นะ ก็เลยมาเล่นก่อนนะ ก็เลยเอามาให้ทุกคนดูกันนะฮะ ตีไปเลยกลัวเฮียอะไรล่ะ เออ ตีไปเลย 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 ปักหวาดด้วย ตีไป โอ๊ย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 เออ ไปตีไปนะฮะอ่ะ ทุกคนก็เห็นแล้วนะครับ ก็ทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ของ L นะครับ แต่ผมคิดว่ามันจะต้องมีอะไรอีกนะฮะ อ่ะ ให้เยี่ยมทุกคนเลยนะครับ อ่ะ มีของรางวัลด้วยนะครับ บิดแข้งในตัวดึงนะครับ ตัวนี้ ก็ถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมก็เอามาให้ดู เอามาให้ดูกันอีกนะฮะ ก็วันนี้ก็เอาเป็นแค่นี้ก่อนนะ อะไรเนี่ย แน่นอนผมเอา อ่ะ อันนี้เป็นตัวเมนของผมเลยนะ ตัวนี้ อ่า ก็มีแบบนี้นะครับ วันแรก วันแรกวันที่สองวันที่สามอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันฟีเจอร์อื่นๆนะครับ ก็จะมีภารกิจนะ ปลดล็อกแชมเปี้ยนด้วยนะครับ อ่า ร้านค้าอยู่ไหนไปดูร้านค้าก่อนนะครับ ผมคิดว่าร้านค้ามัน อ่า ดิสกินนะฮะ อ่าก็แรกๆก็จะมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าหลังๆเนี่ย เดี๋ยวผมคิดว่าไลออนน่าจะเอามาเพิ่มให้นะครับ อืม มีแค่นี้นะครับ โอเค ก็ไว้แต่เพียงนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ปกติช่องของผมนะจะลงแค่เพียงแค่อาเคียเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามี L นะ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะรอนะฮะ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ไว้รอดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับผม